สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิว Alphabet เหมือนกัน แต่จะเป็นตอนต่อ ที่เป็น E F G นี่ E F G โดยเราจะจะมาแปลงร่าง E ก่อนเลย แล้วก็ถัดมาก็เป็น F แล้วก็ถัดมาที่สุดเป็น G เหมือนกัน นี่ จะเป็น E รอบรอบรอบ แล้วก็ขั้นแรกแนวหัวออกก่อนเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดแต่ เพราะว่ายังไง ก็คือหลุดก็คือ แล้วก็จะอันนี้เป็นหนามประตูของมัน ลง แล้วเราก็จะ แยกออก แล้วก็ หมุน แล้วก็ชึบเป็นขาข้าง ข้าง แบบนี้ ขาแล้วก็เราก็จะทำอย่างนี้ ต่อเนื่องเลยอีกข้างนึงก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ส่วนหางของแองไคโลนะ แล้วก็จะพับ มาทางนี้ แล้วก็หมุน เสร็จเรียบร้อยแองไคโลซอรัส เราจะหมุน ให้รอบรอบเลย นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็จะวางไว้ก่อนถัดมาเป็น F ครับ ขั้นแรกเราก็กางปีกเป็นที่สำคัญที่สุดเลย เอาขาลงมา เนื่องจากที่มันเก่าแล้วที่บอกแล้วไง มันถึงส่วนหนึ่งหักไปด้วยไง คือส่วนนี้ นี่เอาเก็บไปก่อน นี่จะเป็น ขั้นถึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอยโนดอน เอจีเอจีนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ นี่ ยิงกัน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  ยิงก่อน ยิงได้ยิงไม่ค่อยได้ อะไรอย่างนี้ถึงได้ เฮ้ย เธอมันจะเทจะไม่มีหางลืมลืมลืม อะไรมุก นี่หาง เขา ทีนี้ ต่อไปมาแนะนำตัวจีกัน ขั้นตอนแรกที่สำคัญเปิดหาง ขั้นตอนที่สองเอาหางออกปิด แล้วก็ขั้นตอนที่สามเรานะ จะเอาอันนี้ออกมา ซึ่งเราอ่ะ จะเอานี้มาทางนี้ แล้วอันนี้มาขา เป็นขา เป็นไลเซอร์ท็อปนั่นเอง แล้วก็จะเอานี้มาทางนี้แล้วก็มานี้ แล้วก็เราก็จะเอานี้นี่ มาทางนี้ชึบ นี่ดวงตาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดวงตาเป็นเขา อันนี้มุกอันนี้มุก นี่ เราก็จะเอานี้มาทางนี้ นี้มาทางนี้เปิดเช่นเดียวกัน ข้างนี้เลยเช่นเดียวกัน เราจะเอา หัวออกมาเช่น ไลเซอร์ท็อปนี่เสร็จสมบูรณ์ โดยตอนนี้เราอ่ะจะเอาทั้งหมดมารวมกันเป็นหุ่นยนต์ ที่จะเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ แต่รูปร่างจะเป็นยังไง มากันชึบ นี่ขั้นตอนแรกนะ เราจะเอานี้เก็บ เหมือนตอนเป็น Alphabet เลย ชิปเฉพาะตรงนี้ เอาตอนเป็น Alphabet ชึบชึบชึบ นี่จะเป็นแขนของหุ่นยนต์นะครับ แขน นี่ ชึบมีแขน มันก็ ของเล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้หลวมจนเกินไปก็ไม่ได้แน่นจนเกินไป ขั้นตอนนี้เราก็จะ ปิดหัวกลับให้เป็นหัวหุ่นยนต์ นะแล้วหางเราจะบิดขึ้นมาทางนี้ เรากลับใส่กลับ แล้ว มาดูที่ตัว F กันเถอะ แล้วก็จะเอาหัวนี้มาไว้นี้ เออ หางพับเก็บเรียบร้อย ตรงนี้ เก็บ ส่วนเดี๋ยวนี้เราก็จะ มาต่อกัน นี่ เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจที่ มีอย่างนี้ไว้ ถ้าเด็กคนไหนไม่ชอบเอาอย่างนี้ได้ อย่างนี้นี่ แล้วแต่คนแล้วแต่คนบางคนชอบก็อะไรนั่นแหละ แต่สเต็ปอะชอบแบบนี้มากกว่าสเต็ปเลยเอาไว้แบบนี้ มาดูเขียนที่ตัว G กัน เอานี้ ไว้นี่ครับนี่ไว้นี่ครับ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ นี่เราก็จะเหมือนกัน เด็กบางคนชอบอย่างนี้แต่เด็กไม่ชอบอย่างนี้ก็ เก็บแล้วแต่คุณแล้วแต่ นี่ เราจะเก็บให้เป็นอย่างนี้ นี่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  เสร็จเป็นฐานจะเสร็จแล้ว แล้วก็จะเอานี้ มาติด ชิป เนื่องจากที่มัน เก่าแล้วมันก็ชำรุดตรงนี้นิดนึง นี่ นี่ เสร็จเรียบร้อย นี่จะเป็น หุ่นยนต์ที่สามารถเอามาต่อกันเอง นี่ เอาแบบแข็งได้อย่างเดียว ก็ได้แต่ ได้ แต่ มีส่วนหนึ่งตรงเนี้ยจะรวมๆหน่อยแต่ว่ามีส่วนก็ต่อส่วนหนึ่งหัก บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย